โหพี่ไอซ์มีแฟนแล้วก็ไม่บอก พวกเราไม่เห็นรู้มาก่อนเลยอะ
ฉันนี่มันเสน่ห์แรงจริงวะ พี่หยดนี่ก็ไม่เบา ถ้าเราจับเขาได้นะ หน้าที่การงานเรารุ่งแน่
พี่ชอบกลิ่นนี้นะ พี่อยากให้ไอซ์มีกลิ่นแบบที่พี่ชอบ
คบกันมานานแล้วเนาะแม่ก็อยากให้เราอะแต่งงานสักที จะได้เป็นเรื่องเป็นราวไป
อะไรนะคะแม่ ไอ ตื่นได้แล้วค่ะ7 โมงแล้ว
ฮะ7 โมงแล้วเหรอ ทำไมปุ้ยเพิ่งปลุกอ่ะ วันนี้มีหัวหน้าคนใหม่ย้ายเข้ามาด้วย โดนด่าแน่ๆเลย
อาหารเช้าเสร็จแล้วนะไอ
ผมกินไม่ทันแล้วปุ้ย
งั้นกินกาแฟแทนไหมคะ
ผมต้องไปแล้ว ไว้ตอนเย็นกินข้าวด้วยกันนะ
ทำไมเพิ่งมาอะพี่ไอซ์
ก็ตื่นสายดิ แล้วหัวหน้าคนใหม่มายัง
มาแล้วพี่ หัวหน้าบอกว่าถ้าพี่มาให้ไปหาที่ห้องแกด้วย
เอ้ยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
หล่อแล้วพี่ไอซ์
เออ นุก แล้วหัวหน้าคนใหม่เขาดูท่าทางเป็นไง ดุปะ
สวดมนต์รอเลยพี่ น่าจะเป็นความหวังเดียว
โหยสาธุ ขออย่าให้โดนเลย
เข้ามา ตินจรใช่ไหม นั่งก่อนสิ
เรียกผมไอก็ได้ครับ
มาสายนะเราไหนบอกเหตุผลมาสิ
ผมตื่นสายครับ
กล้ามากนะที่พูดแบบนี้
ผมไม่ชอบโกหกครับ
จริงเหรอ
ครับ ปากกับใจผมตรงกันอยู่แล้วครับ
พี่ไอซ์หนูทำงานเสร็จแล้ว ฝากตรวจให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ เรื่องแค่นี้เอง
ขอบคุณมากนะคะพี่ หนูอยากทำงานเก่งแบบพี่ไอซ์บ้างอะ
ขยันขยันแบบนุกอ่ะ เดี๋ยววันหนึ่งก็เก่งเองแหละ
งั้นเดี๋ยวหนูไปชงกาแฟมาให้นะ หรือว่าพี่อยากกินอะไรบอกหนูมาเลย เดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง
เฮ้ย ไม่เป็นไร พี่ตรวจให้ฟรีเว้ย เราอ่ะกลับไปทำงานของเราได้แล้ว
งั้นหนูฝากด้วยนะพี่
ได้ครับ
หัวหน้า คือ
ตกใจอะไร พี่ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ ออกมาคุยกับพี่ข้างนอกหน่อยสิ
ค่ะ
คุณไอซ์นี่เขาเก่งมากเหรอ เธอถึงต้องไปขอเขาช่วย
ค่ะ นอกจากพี่ไอซ์จะเก่งแล้ว พี่ไอซ์ก็ยังช่วยแนะนำพวกหนูทุกเรื่องด้วย
แต่ก็มาทำงานสายเนี่ยนะ
ปกติพี่ไอซ์เขาอยู่เคลียร์งานดึกทุกคืนเลยนะคะ แต่เขาน่าจะเหนื่อยค่ะ ก็เลยมาสาย
งั้นเหรอ
ค่ะ ใครๆก็อยากคุยกับพี่ไอซ์กันทั้งนั้น เพราะว่าพี่เขาทั้งหล่อ เก่ง และก็ยังมีน้ำใจอีก ที่สำคัญพี่เขาน่าจะยังโสดด้วยนะคะ
โสด แน่ใจเหรอ หน้าตาแบบนั้นไม่น่าจะรอดนะ
อืม ก็น่าจะโสดนะคะ หนูทำงานที่นี่มา2 ปี ยังไม่เคยเห็นแฟนพี่ไอซ์เลย หัวหน้าสนใจพี่ไอซ์เหรอคะ
ฉันเป็นเพื่อนเล่นเธอเหรอ ไปทำงานได้แล้ว
ค่ะหัวหน้า
กลับมาแล้วเหรอคะไอซ์ งานเยอะเหรอคะ
อืม หัวหน้าที่มาใหม่อ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยเรียกผมทั้งวัน ก็อย่างว่าไม่มีใครรู้จักลูกค้าดีเท่าผม
แล้วนี่กินอะไรมาหรือยังคะ
อ๋อพรุ่งนี้ไอต้องไปดูงานต่างจังหวัดกับหัวหน้านะค้าง2 ถึง 3 วันอ่ะช่วยจัดกระเป๋าให้ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ อ๋อ แล้วข้าวเย็นอ่ะ
ผมไปอาบน้ำก่อนนะง่วง
คนอื่นเขากลับหมดแล้ว ทำไมเธอยังไม่กลับอีกล่ะ
ผมรอไปส่งหัวหน้านะครับ คนสวยๆอย่างหัวหน้าเนี่ยไปที่รถคนเดียวอันตรายแย่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ถ้าไม่รังเกียจให้ผมไปส่งที่รถนะครับ
ถามจริงเหอะ ที่ทำอยู่แบบเนี้ย หวังผลอะไรหรือเปล่า
ข้าวมื้อเดียวก็พอครับ
อ๋อ แค่ข้าวเองเหรอ
ครับร้านริมถนนก็ได้ ผมเป็นคนง่ายๆกินอะไรก็ได้ครับหัวหน้า
แต่พี่ไม่ชอบร้านริมถนนนะสิ
ถ้าอย่างนั้น อะไรก็ได้ครับที่หัวหน้าชอบ ฉันนี่มันเสน่ห์แรงจริงวะ พี่หยดนี่ก็ไม่เบา ถ้าเราจับเขาได้นะหน้าที่การงานเรารุ่งแน่
รอนานไหมจ๊ะ
ไม่ครับหัวหน้า ผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน
สายเสมอนะเรา ขึ้นมาก่อนสิ
ไอไม่อยู่แค่วันเดียวเหงาจัง ฮัลโหลค่ะแม่ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อืมนี่แม่โทรหาลูกนะต้องมีอะไรด้วยเหรอ
ก็ปกติแม่ไม่ค่อยโทรมา ปุ้ยนึกว่ามีเรื่องด่วนค่ะ
อืมแล้วไอ้อะยังคบกันดีอยู่หรือเปล่า
ก็โอเคนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
คบกันมานานแล้วเนาะแม่ก็อยากให้เราอะแต่งงานสักทีจะได้เป็นเรื่องเป็นราวไป
อะไรนะคะแม่
คบกันมา6 ปีแล้วไม่ใช่เหรอแม่ว่าได้เวลาแล้วล่ะ พอดียายใหม่อ่ะลูกป้าหวานก็จะแต่งงาน แม่ก็ว่าปุ้ยอ่ะน่าจะแต่งงานได้สักทีนะ
ค่ะแม่ งั้นเดี๋ยวหนูขอปรึกษาไอ้ก่อนนะคะ
แม่รอคำตอบอยู่นะตัดสินใจเร็วๆแล้วโทรมาบอกแม่ด้วยนะ
ค่ะแม่แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่แม่รู้แค่ว่าเราคบกับไอซ์6-7 ปี ถ้ารู้ว่าเราอยู่ก่อนแต่งโดนฆ่าตายแน่ๆ
พี่ชอบกลิ่นนี้นะ พี่อยากให้ไอซ์มีกลิ่นแบบที่พี่ชอบ
ขอบคุณมากครับพี่ อืมหอมมากเลยครับพี่
นี่แค่น้ำหอมนะ มากกว่านี้พี่ก็ให้ได้ พี่ขอแค่ความซื่อสัตย์
แน่นอนครับพี่ ผมก็มีพี่แค่คนเดียวแหละครับ เฮ้ย ห่วงอยู่อย่างเดียว
หึอะไรเหรอ
ผมก็แค่พนักงานระดับล่าง ไม่มีอะไรเทียบพี่ได้เลย ผมกลัวว่าพี่จะอายครับ ถ้าคนอื่นรู้
เรื่องนี้พี่คิดไว้แล้วแหละ
น้ำหอม ซื้อมาให้ปุ้ยเหรอคะไอซ์
อ๋อ พอดีผมเลือกน้ำหอมไม่เก่งอ่ะ ผมเลยซื้อน้ำหอมผู้ชายมาให้ ปุ้ยคุณไม่ว่าอะไรนะ
แค่ไอคิดถึงปุ้ยเวลาเราอยู่ไกลกันอะแค่นี้ปุ้ยก็ดีใจแล้ว เอางี้เราสองคนใช้ด้วยกันนะ จะได้ตัวหอมเหมือนกันเลย ไอซ์ ปุ้ยมีเรื่องจะปรึกษา
เรื่องอะไรอ่ะปุ้ย
แม่ปุ้ยเขาโทรมา เขาบอกว่าอยากให้เราแต่งงานกันสักทีอะ
ฮะ อะไรนะ
แม่บอกว่าเราคบกันมานานแล้ว เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองไม่ดี นี่ขนาดแม่ไม่รู้นะว่าเราอยู่ด้วยกัน ถ้ารู้อ่ะให้แต่งงานวันนี้พรุ่งนี้แน่ๆ
แต่แต่งงานอ่ะมันต้องใช้เงินเยอะนะปุ้ย
ปุ้ยก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง นอกจากผ่อนบ้าน ปุ้ยก็ไม่ได้มีภาระอะไร
เออ
หรือว่าไอไม่อยากแต่งงานกับปุ้ยคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะปุ้ย
งั้นเราแต่งงานกันเงียบๆไหม ไปจดทะเบียนด้วยกันเฉยๆก็ได้ แล้วค่อยไปจัดงานที่ต่างจังหวัด ปุ้ยไม่อยากแต่งที่กรุงเทพอ่ะ มันแพง
เอางั้นก็ได้
ไอเชิญเพื่อนที่ทำงานด้วยไหม
ไม่อ่ะ ไอ้ทำแต่งานไม่ค่อยสุงสิงกับใครอยู่แล้ว ไอ้เบื่อ ยิ่งคนเยอะนะ ยิ่งเรื่องมาก
ค่ะ
ดีใจด้วยนะคะพี่ไอซ์ได้ไปเป็นหัวหน้าสาขาพัทยาจนได้ งั้นต่อไปก็ไม่มีคนช่วยหนูตรวจงานแล้วดิ
ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ย้ายไปแล้ว หวังว่าจะไม่ลืมคนที่นี่นะ คุณติณจร
ครับ ผมไม่ลืมแน่นอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หืม ปุ้ยไม่รู้เลยนะว่าไอได้เลื่อนตำแหน่งอะดีใจด้วยนะ
ไอ้ นี่ใครอ่ะ
คือ
สวัสดีค่ะ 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 ปุ้ยค่ะ เป็นแฟนของไอซ์ค่ะ
แฟน
ขอโทษทุกคนนะคะ ที่ปุ้ยถือวิสาสะเข้ามา พอดีปุ้ยบอกพี่รปภข้างหน้าว่าจะเข้ามาแจกการงานแต่งงาน พี่รปภเขาบอกให้เข้ามาที่ห้องนี้ได้เลยค่ะ เออไอซ์พี่เขาฝากมาแสดงความยินดีกับเราด้วยนะ
แต่งงานเหรอ หมายความว่าไง
ค่ะ ปุ้ยกับไอซ์กำลังจะแต่งงานกันเดือนหน้าค่ะ
ปุ้ยทำไมมาเร็วอย่างนี้อ่ะ
โหพี่ไอซ์มีแฟนแล้วก็ไม่บอก พวกเราไม่เห็นรู้มาก่อนเลยอะ และยังจะแต่งงานเดือนหน้าอีกเฮ้ยหนูอะคิดว่าพี่ไอซ์จะโสด แบบนี้สาวๆในออฟฟิศก็อกหักกันเป็นแถวเลยอะดิ
เราคบกันมา6 ปีแล้วค่ะ
เออ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง คุณไอซ์คุณปุ้ย เดี๋ยวเชิญที่ห้องทำงานฉันหน่อยนะคะ พอดีจะคุยเรื่องงานที่ต้องไปรับตำแหน่งใหม่นะคะ
ได้ค่ะ
ฉันไม่เห็นเคยรู้มาก่อนเลยว่าคุณไอซ์น่ะมีแฟนแล้ว พนักงานที่นี่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยเห็นแฟนของคุณไอซ์ ส่วนตัวคุณไอซ์เองก็ไม่เคยพูดว่าคุณไอซ์มีแฟนด้วย
พอดีไอซ์เขาไม่ชอบให้ปุ้ยมาวุ่นวายที่นี่อะค่ะ
แบบนั้นเหรอคุณไอซ์ ไม่ใช่เพื่อต้องการปกปิด เพื่อหว่านเสน่ห์กับผู้หญิงคนอื่น เพื่อหวังผลตำแหน่งหน้าที่การงานน่ะ
ผม
หว่านเสน่ห์เพื่อตำแหน่งเหรอคะ หมายความว่าไง
คุณปุ้ย ฉันขอพูดกับคุณตรงๆเลยนะ ฉันคบกับคุณไอซ์อยู่ โดยที่ฉันไม่รู้มาก่อนว่าเขามีคุณ ฉันเลยคบกับไอซ์ ในสถานะภรรยาคนหนึ่ง
อะไรนะคะ
เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว คุณพูดมาเลยว่าคุณจะเลือกใคร ผู้หญิงคนนี้ หรือคนที่ส่งเสริมหน้าที่การงานคุณได้แบบฉัน คุณจะมาเห็นแก่ตัวสร้างโลกสองใบให้ตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะ
ปุ้ยยังไม่ได้แจกการ์ดใคร ถ้ามันจะต้องยกเลิก ก็ยกเลิกตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ
เลือกมา ไอซ์
ผมเสียใจ ผมคิดว่าพวกคุณสองคนจะต่างคนต่างอยู่ได้ แต่ถ้าพี่จะให้ผมเลือก ผมก็จะเลือก ผมขอเลือกปุ้ยครับ
ขอบคุณนะไอซ์ แต่มันคงไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
ว่าไงนะ
ถึงเราจะคบกันมา6 ปี แต่พอมาวันนี้ ปุ้ยเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วปุ้ยไม่ได้รู้จักไอซ์เลย ตอนนี้ปุ้ยไม่รู้ว่าปุ้ยจะเชื่อใจไอซ์ได้อีกแค่ไหน มันเหมือนแก้วที่แตกร้าวไปแล้ว ไม่ว่าจะยังไง มันก็ไม่มีทางเหมือนเดิมได้อีก
หมายความว่าไงปุ้ย
มันจะไม่มีงานแต่งค่ะ ปุ้ยยังไม่พร้อมใช้ชีวิตกับไอซ์
แล้วเมื่อไหร่ปุ้ยจะพร้อม
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีวันนั้นอีกไหม สำหรับปุ้ย ชีวิตคู่ของปุ้ยกับไอซ์มันจบลงแล้ว ส่วนเรื่องของคุณ จะเอายังไงก็แล้วแต่คุณค่ะ ลาก่อนนะไอซ์
คุณออกไปได้แล้ว ส่วนเรื่องระหว่างเราก็เหมือนกันไอซ์มันจบแล้ว แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ จะไม่มีผลกระทบกับงาน ตราบใดที่คุณยังรับผิดชอบหน้าที่งานได้ดีพอ เตรียมตัวไปรับตำแหน่งงานที่พัทยาแล้วกัน แต่ไม่ใช่ตำแหน่งหัวหน้าสาขาแล้วนะ
พี่หยดครับ
ถ้าคิดจะใช้ฉันเป็นเครื่องมือ มันไม่ง่ายหรอกนะ ถ้าฉันไม่เจ๋งจริง ฉันไม่ขึ้นเป็นหัวหน้าเธอหรอกไอซ์ แล้วต่อจากนี้ไป จะไม่มีเรื่องของเราอีก ออกไปได้แล้ว
พี่หยดครับ นี่แหละครับ ชีวิตของผม สุดท้าย ผมก็ไม่เหลือใครสักคน ทั้งผู้หญิงที่ดีที่สุดอย่างปุ้ย และพี่หยด ที่ผมคิดจะใช้เธอเป็นบันได ในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน มันเป็นเพราะความมักง่าย และความเห็นแก่ตัวของผมแท้ๆคุณเองก็เหมือนกัน อย่าคิดว่าผู้หญิงสมัยนี้จะโง่ และยอมให้พวกเราได้เสมอ ผมขอเตือนเอาไว้ อย่าสร้างโลกสองใบแบบผม เพราะสุดท้าย คุณก็จะไม่เหลือใครเลย ในชีวิต